นะครับได้ย้ำว่าไม่มีการปิดเมืองแต่อย่างใดครับแต่จะมีมาตรการที่เข้มขึ้นพร้อมกับเร่งควบคุมการระบาดนะครับคาดว่าอีก2สัปดาห์สถานการณ์จะดีขึ้นครับ นายแพทย์จตุชัยมณีรัตน์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ได้เปิดเผยนะครับว่าหลังจากช่วงเทศกาลปีใหม่มียอดผู้ติดเชื้อในจังหวัดเชียงใหม่พุ่งสูงขึ้นซึ่งเป็นการระบาดของสายพันธุ์โอมิครอนมากกว่าครึ่งทำให้จังหวัดเชียงใหม่ต้องเร่งการควบคุมโรคอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้สามารถควบคุมโอมิครอนที่กำลังกระจายอยู่ในคลัสเตอร์ต่างๆเชื่อว่าการระบาดรอบนี้จะอยู่ได้ไม่นานแต่ต้องจับตาอย่างใกล้ชิด
ทางด้าน
ทางด้านนายวรวิทย์ชัยสวัสดิ์ครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ได้เปิดเผยถึงมาตรการนะครับว่าตอนนี้ขอให้ข้าราชการและก็เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานแบบ work from home 14 วันในส่วนของเอกชนให้ลดจำนวนพนักงานลงเว้นกรณีจำเป็นและไม่ส่งผลกระทบต่อประชาชนครับพร้อมขอความร่วมมือทุกหน่วยงานงดกิจกรรมรวมกลุ่มคนและได้สั่งการให้โรงพยาบาลเตรียมเครื่องมือรองรับผู้ป่วยด้วยครับ
หลายคนก็สอบถามเข้าไปทางสาธารณสุขด้วยเหมือนกันเนี่ยนะคะว่าคลัสเตอร์ต่างๆเนี่ยมันเกิดจากที่ไหนยังไงกันบ้าง คุณหมอบอกแบบนี้นะคะว่าผู้ติดเชื้อส่วนใหญ่มาจากคลัสเตอร์สถานประกอบการร้านอาหารและสถานบันเทิง ทางจังหวัดเชียงใหม่ได้ออกมาตรการเพิ่มเติมโดยสั่งปิดร้านอาหารที่มีผู้ติดเชื้อไปเที่ยว แล้วก็ร้านที่ไม่มีมาตรการ COVID Free Setting 7-14 วันค่ะ เพราะมีมาตรการเข้มงวดขึ้น เช่นระบบระบายอากาศ มีการตรวจ ATK พนักงานทุก 3 วัน แล้วก็มีการตรวจ ATK คนที่ไปรับบริการนะคะ ทั้งนี้ในช่วง 2 สัปดาห์นี้ก็ให้ประชาชนได้เฝ้าสังเกตอาการ งดการเคลื่อนไหวนะคะ รวมถึงฉีดวัคซีนเนี่ย3เข็มที่ 3 เพื่อกระตุ้นภูมิคุ้มกันให้กับตนเอง ซึ่งปัจจุบันวัคซีนก็มีหลากหลายชนิดให้เลือกฉีดและมีเพียงพอค่ะ รวมทั้งได้สั่งชะลอการเปิดเรียนในช่วงของวันที่ 4 ถึงวันที่ 9 มกราคมนี้ด้วยนะคะ พร้อมกับเน้นย้ำว่าจะไม่มีการปิดเมืองเชียงใหม่อย่างแน่นอน แต่จะมีมาตรการที่เข้มงวดมากยิ่งขึ้นมาทดแทนค่ะ